สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องFangKhaw Channel นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกผาลี่นะคะ ค่ะน้ำตกผาลี่นะคะ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านโคกกว้างตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะงั้นเราก็ไปกันเลยค่ะไป ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกผาลี่แล้วนะคะเป็นไงคะสวยไหมค่ะนี่ก็มาเที่ยวก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็น้ำเยอะเลยค่ะ ช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ เราจะไปเล่นน้ำกันเลยค่ะ ไป ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปเล่นข้างบนกันนะคะ ทุกคนก็น้ำสวยมากเลยค่ะไปค่ะไปกันเลย ค่ะตอนนี้เราก็ขึ้นมาเล่นที่น้ำแล้วนะคะเราก็น้ำเย็นมากเลยค่ะ เล่นน้ำอยู่ที่หลุมใหญ่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงให้ดูเลยค่ะ วู้มันเลื่อนเลื่อนเลื่อนมากเลยค่ะทุกคน มาเล่นน้ำกันนะคะ ก็ขอบคุณผู้ติดตามในเพจนะคะ เราเปิดเพจไปแค่สองอาทิตย์ผู้ติดตามสามร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทางเพจจะมีอะไรมาแจกก็ต้องไปกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย